สำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะนี่คือดวงชะตาของคุณนี่คือคำทำนายของคุณนะคะ
ถ้าพี่ซื้อสลิป พี่แนบสลิปมันไม่สามารถแนบสลิปได้เพราะ
ให้คุณสละเวลานะคะฟังก่อนถ้าคิดว่าฟังจนจบแล้วนี่คือดวงชะตาของคุณนี่คุณน้อมรับคำทำนายแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่ให้คุณเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ
ใช่ใช่
ลองมาเช็คดวงโชคลาภของคุณดูนะคะว่าช่วงนี้ คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆบ้างไหมดวงการเงินของคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฉะนั้นนะคะก่อนที่ทุกท่านจะเลือกไพ่ให้ทุกท่านมีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะเป็นการแรนดอมการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ผลการทำนายก็15พฤศจิกายนจนถึง30พฤศจิกายน 2566 นะคะ
ไม่สามารถแนบสลิปได้ ที่สลิป
มีไพ่ให้ทุกท่านเลือกนะคะ3ใบ นี่คือไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2แล้วก็ไพ่ใบที่3ให้ทุกท่านมีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ
093
ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามนะคะแล้วก็กดถูกใจให้กับหมอรินนะคะ
545 9799
ขออย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่มีโชคนะคะให้คุณแบ่งเงินนะคะจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะให้แบ่งเงินทำบุญถ้าคุณมีโชคนะ
ใช่ใช่
ขออย่างเดียวนะคะอ่ะมาลุ้นไปพร้อมกันสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะว่าคุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภไหมนะคะ
อ๋อ ไปแล้ว แล้วทำไมมันไม่ขึ้นว่าระบบรอตรวจสอบ
ถามโชคลาภ
อ๋อทำตรงนี้ใช่ไหม
โชคลาภของคุณนะคะจะมาจากความฝัน
มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ คราวนี้แม่จะไปไหนต่อ
ฉะนั้นช่วงนี้คุณไม่ต้องไปหาเลขเด็ดเลขดังมาจากไหนนะคะเลขของคุณจะมาจากตัวคุณเองนะคะ ให้คุณแปลจากความฝันนะคะบางครั้งฝันของคุณอาจจะไม่ต้องแปลเลยด้วยซ้ำค่ะอาจจะเป็นแบบตรงๆเลยหรือบางคนอาจจะฝันเป็นเลขก็แล้วแต่นะคะฉะนั้น
อ๋อ คราวนี้แม่ถาม
ให้คุณเชื่อในตัวคุณเองนะคะมีโชคอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะคะ
สมมุติว่าแม่จะกรอก คำ ขอให้แม่สั่งซื้อ
สำหรับคนที่ฝันดีฝันแม่นมาตลอดอยู่แล้วนะคะก็ให้เสี่ยงดวงแต่ถ้าที่ผ่านมาบางคนไม่เคยฝันแล้วมาฝันนะคะแล้วแปลไม่ถูกนะคะ
เป็นตะกร้า คำสั่งซื้อนี่เป็น จ้ะ เดี๋ยวแม่ไป
ก็
แม่จะไปทำ
ให้เชื่อมั่นในตัวคุณหรือว่าหาคนที่คุณไว้ใจสักคนเป็นคนแปลตัวเลขให้กับคุณนะคะคุณจะได้มีโชคนะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ
ค่ะ
คุณมีเกณฑ์จะได้เงิน คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ ถ้าที่ผ่านมาคุณเครียดคุณมีความวิตกกังวลเรื่องการเงินคุณจะได้เงินนะคะอย่าลืมนะมีโชคอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงดวงนะคะ ก็อาจจะมีคนมาให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะมาจากคนเมตตาอุปถัมภ์หรือว่าจะมาจาก หน้าที่การงานของตัวคุณเองก็แล้วแต่อย่าลืมนะมันก็จะเป็นโชคในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญไม่ต้องเยอะนะคะแต่ว่าให้แบ่งเงินทำบุญนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1แล้วก็ไพ่หมายเลข2ขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายขอให้คำทำนายส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3 ถามในเรื่องของโชคลาภ อย่าเสี่ยงจะดีกว่านะคะ คุณจะมีเลขอยู่ในตัวคุณเยอะมาก หรือว่าอาจจะมาจากที่คุณเห็น หรือคุณติดตามใครก็แล้ว แต่เลขมันจะเยอะ แล้วมันจะทำให้คุณตีกัน ตีกันแล้วมันอาจจะเลขที่คุณมีอยู่มันอาจจะเยอะ ซื้อแล้วอาจจะมีโอกาสถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะคะ หรือว่าถูกแต่หักลบแล้วอาจจะไม่ได้กำไร ฉะนั้นถามในเรื่องของการเสี่ยง ไม่อยากให้เสี่ยงนะคะ มันจะทำให้คุณสับสนเสียเงินเยอะนะคะ ถามในเรื่องของโชคก็ยังไม่มีโชคลาภนะ ฉะนั้นสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภ นะคะ ขอให้ มีเงินรับทรัพย์ รับโชค เฮงเฮงปังปังรวยรวย มีโชคแล้วแบ่งเงินทำบุญนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ไปแล้วนะคะ แล้วได้ตามที่ตัวเองเลือกนะคะ แวะ มาบอกใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ